สวัสดีครับ ช่องเป่งอาน Channel กลับมาแล้วครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักภาพรวมของพระตระกูลอ๋องเอี๋ย แต่ก่อนที่ไปฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรา รวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ พระตระกูลอ๋องเอี๋ยมีชื่อเรียกได้หลายชื่อ เช่น เชียนโซย ฮูเชียนโซย ฮูอ๋องเอี๋ย อ๋องกง ไตหยิน เหล่าเอี๋ย อุ่นอ๋อง เป็นต้น โดยเป็นตัวแทนสวรรค์คอยตรวจตราพิทักษ์ปกป้องรักษาโลกในนามโถเทียงซุนซิว บนสวรรค์จะเป็นตำแหน่งสูงมาก เรียกได้ว่าเป็นพระใหญ่เลยทีเดียว เป็นผู้คุมกองทัพสวรรค์ทั้งหมด ได้แก่ ซาจับหลักเทียนกัง หรือคุณพลสวรรค์ทั้ง สามสิบหก พระองค์ และชิดจับหยี่ตีซัว และห้ากองมณฑลรักษาพิธีหรืองอเอีย เมื่อพูดถึงอองเอีย ที่เราศรัทธาและมักเรียกว่าพระตระกูลฮู้ เนื่องจากมีมากมาย บางก็ว่ามี สามร้อยหกสิบ พระองค์ บางก็ว่ามี สามร้อยหกสิบห้า พระองค์ ตามแซ่ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง แซ่ แต่ที่รู้จักและกราบไหว้กันมาก โดยรวมแล้วจะมีอยู่สามชุดด้วยกัน หนึ่ง สามฮู้อ๋องเอีย ในที่นี้ในความเชื่อภาคกลางจะมีองค์หลี่ฮู้อ๋องเอีย ตีฮู้อ๋องเอีย และงอฮู้อ๋องเอีย ซึ่งจะแตกต่างกับแถบจังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียง ที่จะบูชาสามฮู้อ๋องเอีย อันประกอบไปด้วย หลี่ฮู้อ๋องเอีย จูฮู้อ๋องเอีย และเฮงฮู้อ๋องเอียนั่นเองครับ สอง คืองอฮู้อ๋องเอีย หรือโง่ฮู้อ๋องเอีย มีพระฮู้ทั้งหมดห้าพระองค์ด้วยกัน ได้แก่ หลี่ฮู้อ๋องเอีย ตีฮู้อ๋องเอีย งอฮู้อ๋องเอีย จูฮู้อ๋องเอีย และห่วมฮู้อ๋องเอีย ซึ่งในแต่ละท้องที่แต่ละพื้นถิ่น อาจจะไม่ตรงตามที่ผมเล่ามาต้องกราบขออภัยนะครับ ชุดที่สามคือ โงหนีเชียนโซย หรืองอหนีเชียนโซย หรือพระฮู้ห้าปี โดยสืบเนื่องจากสมัยก่อนจะมีพิธีบวงสรวงบูชาอย่างยิ่งใหญ่ ห้า ปีต่อหนึ่งครั้ง สำหรับพระชุดนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง พระองค์ ได้แก่ เตียฮู้อ๋องเอีย หรือจางฮู้อ๋องเอีย ชีฮู้อ๋องเอีย โฮฮู้อ๋องเอีย เกว้งฮู้อ๋องเอีย งอฮู้อ๋องเอีย ฮอฮู้อ๋องเอีย สิฮู้อ๋องเอีย ฮงฮู้อ๋องเอีย เตียหรือเจ้าฮู้อ๋องเอีย ฐานฮู้อ๋องเอีย โลฮู้อ๋องเอีย และล้อฮู้อ๋องเอียนั่นเองครับ ตามตำนานความเชื่อของพระอ๋องเอี๋ยนั้นมีหลายที่มาหลายตำนาน และไม่มีบันทึกที่ครบถ้วนสมบูรณ์ชัดเจน เพราะฉะนั้นจึงเล่าได้เพียงสังเขปเท่านั้นครับ โดยเราจะมาทำความรู้จักกับตำนานทั้งหกกันครับ ตำนานที่หนึ่ง บันทึกว่า พระอ๋องเอี๋ยมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องค์ เป็นบัณฑิตในสมัยราชวงศ์จิน สมัยช่วงที่จินซีฮ่องเต้ได้ลบล้างวัฒนธรรมความเชื่อทางเต๋าโดยเผาตำราต่างๆทิ้ง ตรงนี้เองฮ่องเต้ได้จับเอาบัณฑิตทั้งหมดเผาเสียทั้งเป็น หลังจากบัณฑิตถูกเผาตาย ดวงวิญญาณทั้งหมดได้ลอยสู่สวงสวรรค์ พระโยของทรงเตทรงพิจารณาแล้วเห็นว่าบัณฑิตไร้ซึ่งความผิด จึงแต่งตั้งทั้งหมดให้เป็นพระอ๋องเอี๋ยหรือผู้ตรวจการแทนฟ้า ตำนานที่สอง ในสมัยราชวงศ์ถัง พระเจ้าถังเฮียนจงฮ่องเต้อยากทดสอบวิชาของเตียวฮู้เถียนซือ ผู้เป็นใหญ่ในศาสนาเต๋า ว่ามีปาฏิหาริย์มากน้อยเพียงใด จึงได้สั่งบัณฑิตจินซือทั้งหมด สามร้อยหกสิบ คนไปซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน แล้วให้ส่งเสียงโดยการเล่นดนตรี หลังจากนั้นพระเจ้าเหียนจงก็ได้ถามเตียวเทียนซือว่าปีศาจใดซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน เตียวเทียนซือจึงตอบว่า เสียงดังกล่าวนั้นหาใช่ภูตผีหรือปีศาจไม่ พระเจ้าเฮียนจงจึงถามต่อว่า ท่านทราบได้อย่างไร ทันใดนั้นเตียวเทียนซือจึงใช้วิชา เพียงไม่นานเสียงที่ดังจากห้องใต้ดินก็เงียบสนิท พระเจ้าเฮียนจงรู้สึกประหลาดใจ จึงให้ทหารลงไปตรวจดูที่ห้องใต้ดิน ซึ่งได้รับแจ้งว่าบัณฑิตจินซือทั้ง สามร้อยหกสิบ คนได้เสียชีวิตหมดแล้ว พระเจ้าเฮียนจงรู้สึกเสียใจในการกระทำของพระองค์ จึงแต่งตั้งให้บัณฑิตทั้งหมดเป็นพระอ๋องเอี๋ย พร้อมกับสร้างศาลขึ้นมาเพื่อสักการะบูชา ตำนานที่สาม ในสมัยราชวงศ์หมิน บัณฑิตจินซือทั้ง สามร้อยหกสิบ คนเดินทางไปสอบราชการที่เมืองปักกิ่ง โดยขึ้นเรือจากเมืองกวางตง เมื่อเดินทางมายังทะเลใกล้เมืองฮกเกี้ยน ก็เกิดพายุท้องทะเลเต็มไปด้วยคลื่นสูง ซัดเอาเรือดังกล่าวจนอับปาง บัณฑิตทั้งหมดจึงจมน้ำเสียชีวิต หลังจากฮ่องเต้ทราบความจึงแต่งตั้งให้เป็นพระอ๋องเอี๋ย พร้อมกับสร้างศาลขึ้นมาเพื่อสักการะบูชา ตำนานที่สี่กล่าวว่า พระอ๋องเอี๋ยนั้นเป็นมหาบัณฑิตจินสื่อจำนวน สามร้อยหกสิบ คน ในสมัยราชวงศ์เชงมีความรักชาติไม่ยอมจำนนต่อศัตรูที่มายึดประเทศ ทั้ง สามร้อยหกสิบ คนจึงร่วมใจกันปลิดชีพตนเองเพื่อรักษาพระเกียรติ องค์โยของทรงเตทราบถึงความจงรักภักดีต่อประเทศชาติ จึงทรงแต่งตั้งให้เป็นพระอ๋องเอี๋ยมีหน้าที่ตรวจการในโลกมนุษย์ ตำนานที่ห้ากล่าวว่า พระอ๋องเอี๋ยนั้นเดิมเป็นนายทหารในสมัยโบราณ ได้ร่วมกันขุดเจาะบ่อน้ำให้กับชาวบ้าน ระหว่างนั้นได้เกิดโรคระบาดจนล้มป่วย แต่ด้วยความที่จะให้ชาวบ้านมีน้ำกินทั้งหมด จึงฝืนขุดบ่อจนเสร็จแล้วสิ้นชีพ ดวงวิญญาณลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอ๋องเอี๋ยในเวลานั้นทันที ตำนานที่หกกล่าวว่า พระอ๋องเอี๋ยนั้นเป็นนักปราชญ์หรือขุนนางปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละเป็นธรรม หลังสิ้นอายุไขประชาชนต่างยกย่องในคุณงามความดี จึงยกย่องให้เป็นพระอ๋องเอี๋ย โดยสร้างศาลสถิตวิญญาณเพื่อให้ปกปักคุ้มครองชาวบ้านต่อไป นี่ก็เป็นที่มาของพระอ๋องเอี๋ย หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าพระตระกูลฮู้นั่นเองครับ ถ้าความรู้ที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัย วันนี้ช่องเป่งอ้านแชนแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ